พลังงานและความสัมพันธ์ทางเพศ พลังงานและความสัมพันธ์ทางเพศ มีความเชื่อมโยงมากมายที่หลายคนตระหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องทั่วไป สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจถึงผลกระทบที่ลึกซึ้งที่มีความสำคัญ สามารถมีต่อสนามพลังงาน และความเป็นอยู่โดยรวมของเรา ในสังคมปัจจุบันที่มักมองว่า การมีเพศสัมพันธ์เป็นเพียงการกระทำทางร่างกาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานที่ซับซ้อน ระหว่างคนสองคน ซึ่งไม่สามารถคงอยู่ในตัวเราได้หลายปี หากไม่ได้รับการจัดการอย่างมีสติ ในมิติของพลังงานนั้น จักระซึ่งเป็นศูนย์กลางพลังงานของร่างกาย จะฟื้นฟูตัวเองทุกๆ7ปี ซึ่งหมายความว่า แม้แต่การมีเพศสัมพันธ์เพียงครั้งเดียว ก็สามารถทิ้งร่องรอยพลังงานของอีกฝ่ายไว้ในตัวเราได้ นานถึง7ปี เว้นแต่จะมีการทำความสะอาดพลังงานอย่างเหมาะสม นี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนยังคงคิดถึงคู่รักเก่า แม้หลังจากความมีเพศสัมพันธ์สิ้นสุดไปแล้ว เพราะการแลกเปลี่ยนพลังงานนั้นได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ และสร้างการเชื่อมโยงที่ส่งผลต่อความคิดอารมณ์ และความสัมพันธ์ใหม่ๆของเรา เมื่อเรามีเพศสัมพันธ์ จักระฐานมูลทาระจะเชื่อมต่อกัน และทำให้ออร่าของเรารวมตัวกัน การรวมตัวนี้ไม่ใช่แค่ทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานที่ลึกซึ้ง ซึ่งจะสร้างสนามพลังงานรอบตัวทั้งสองคน ยิ่งมีการสัมผัสกันบ่อยเท่าไหร่ พันธะพลังงานก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น ทำให้การตัดขาดจากคนคนนั้นเป็นเรื่องยาก แม้หลังจากความสัมพันธ์สิ้นสุดลง การแลกเปลี่ยนพลังงานนี้ สามารถเปลี่ยนแปลงความถี่ การสั่นสะเทือนของเรา และทำให้ยังมีการแลกเปลี่ยนพลังงานต่อไป แม้ไม่มีการเชื่อมโยงทางกายภาพแล้วก็ตาม ในทุกความสัมพันธ์ เราจะดูดซับพลังงานของอีกฝ่าย หากคนที่เราอยู่ด้วย เป็นคนที่มีพลังงานหนัก ขาดความรู้สึกตัว ขาดแสงสว่างและความรัก หรือมีพลังงานที่ไม่เสถียร สิ่งเหล่านี้สามารถซึมเข้าสู่สนามพลังงานของเราได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสุข และความเป็นอยู่ของเรา เราอาจรับเอานิสัยแย่ๆของพวกเขาเข้ามาได้ หรือประสบกับปัญหาที่ไม่ใช่ของเราเอง แต่เกิดจากพลังที่ถูกส่งมาถึงเรา สิ่งนี้สามารถสร้างวงจรที่ดึงดูดประสบการณ์ด้านลบ หรือทำให้เรารู้สึกหนักอึ้ง จากพลังงานที่ไม่ส่งเสริมประโยชน์สูงสุดของเรา ในทางตรงกันข้าม หากเรามีความสัมพันธ์กับคนที่มีสติ รู้สึกตัว เต็มไปด้วยแสงสว่าง และรักษาพลังงานที่สะอาด การแลกเปลี่ยนพลังงานในความสัมพันธ์นั้น จะเป็นเรื่องที่งดงาม ความสัมพันธ์เหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และช่วยให้ทั้งสองฝ่าย เติบโตในความรัก ความรู้สึกตัว และการตระหนักรู้ พลังแห่งความรักและเพศสัมพันธ์ สามารถยกระดับการสั่นสะเทือนของเรา นำมาซึ่งโค้ดแสงใหม่ๆ ที่จะช่วยยกระดับจิตวิญญาณ และการพัฒนาตนเอง นอกจากนี้ การมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีคู่นอนหลายคน จะทำให้เรารับพลังงานจากคู่นอนของพวกเขาด้วย สร้างโครงข่ายพลังงานที่ซับซ้อนขึ้น นี้จึงเป็นเหตุผลที่เราต้องใส่ใจในคนที่เราเลือก แบ่งปันพลังงานด้วย เพราะเราไม่ได้เชื่อมต่อแค่คนเดียว แต่ยังเชื่อมโยงกับทุกคนที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ทางพลังงานด้วย โครงข่ายพลังงานเหล่านี้ สามารถส่งผลต่ออารมณ์ สุขภาพ และการสั่นสะเทือนโดยรวมของเราได้ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ในกระบวนการนี้ ไม่มีใครเป็นผู้กระทำผิด มีเพียงคนที่ไม่รู้ตัว และผลลัพธ์ของการกระทำของพวกเขา ข่าวดีก็คือ เรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงพลังงาน และความสัมพันธ์ของเราได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ โดยการยกระดับการสั่นสะเทือนของเรา การฝึกทำความสะอาดพลังงาน และการมีสติรู้ในความสัมพันธ์ทางเพศ เราสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก แสงสว่างและความชัดเจนได้ เมื่อพูดถึงการดึงดูดคนเข้ามาในชีวิต สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ เราจะดึงดูดคนที่สั่นสะเทือนในระดับเดียวกัน หากเราอยู่ในระดับการสั่นสะเทือนที่ต่ำ เราอาจดึงดูดคนที่สะท้อนถึงความไม่มั่นใจ แผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา หรือความขัดแย้งภายในของเรา บ่อยครั้ง คนที่มีคุณค่าต่ำในตัวเอง จะดึงดูดคู่ที่ย้ำเตือนถึงการขาดความรักในตัวเอง ความสัมพันธ์เหล่านี้กลายเป็นความผูกพันที่ต่างฝ่าย ต่างสะท้อนถึงการขาดความรัก และการยอมรับในตัวเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อเรายกระดับการสั่นสะเทือนของเรา เราจะดึงดูดคนที่มั่นคง เปี่ยมไปด้วยความรัก และสนับสนุนการเติบโตของเรา ความสัมพันธ์ที่มีสติ เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยความรัก แสงสว่างและความรู้สึกตัว สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตของทั้งสองฝ่าย มันไม่ใช่เรื่องของการละเว้นจากเพศสัมพันธ์ แต่เป็นเรื่องของการเลือกอย่างมีสติว่าเราจะแบ่งปันพลังงานกับใคร คนที่มีการสั่นสะเทือนสูง มักจะเลือกคู่ที่สะท้อนความรักและแสงสว่าง หลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เกิดจากการล้างแค้น ความผูกพัน หรือความไม่มั่นใจในตัวเอง พวกเขาเลือกคู่ที่พวกเขาสามารถเติบโตทางจิตวิญญาณ และพลังงานไปด้วยกัน การเลือกมีความสัมพันธ์กับคู่ที่สอดคล้องกับความรักและแสงสว่าง จะไม่เพียงแต่ปกป้องพลังงานของเรา แต่ยังทำให้ประสบการณ์ทางเพศของเราส่งเสริมการเติบโต และการพัฒนาตนเอง การใส่ใจในกระบวนการแลกเปลี่ยนพลังงาน จะเปิดโอกาสให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับตัวตนที่สูงสุดของเรา Conscious Soul Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ